กูก็สั่งตุ๊กตา Candy Lock มานะจ๊ะ มาดูกล่องแรกจ้ะ เป็นตุ๊กตาผมยาว โอ้ย อีดอกนึกว่าสายไหมอยุธยานะมึง อีห่า อีดอกแล้วผมยาว ในความคิดคือกูคิดว่ามันมาแบบมันม้วนผมมาแล้ว กูไม่คิดว่ากูจะต้องมาม้วนเอง แล้วกูจะม้วนยังไงอ่ะมึงดูผมยาวขนาดนี้ อ่ะ ในซองก็จะมีถุงแบบเนี้ยมาให้ ก็แบบเป็นโบ เป็นยาง เป็นที่รัดผมให้เราแบบสำหรับม้วนผมแต่งผมอะไรเงี้ย มันก็จะมีแบบผมมาให้เราว่าเออทำยังไงแบบนี้ทำยังไงอะไรอย่างเงี้ย อ่ะ เราก็ม้วนไป ม้วนสายไหมของเราไปม้วนม้วนม้วนอีดอกทำยากทำเย็นอีดอกอย่าสรรหามาเล่นนะมึงอีดอก อ่ะ อีดอกม้วนเข้าไปก็จะได้แบบ feel แบวๆอย่างนี้ เออ อีดอกใหญ่โตมโหระทึก แล้วเราก็จะได้เป็น feel นี้ทรงแรกแบวๆสายไหมอยุธยาทรงที่หนึ่ง เออ ก็น่ารักอยู่แบวอยู่ อ่ะ มาดูกล่องที่สอง อย่าซ้ำเป็นพอ อีดอก อ่ะ ไม่ซ้ำแน่แหละกูเห็นสีแล้วอีดอกฉูดฉาดมาเจีย เออม้วนมาอีดอกอุ้ยสีนี้แสบแสบตามหยุด อีดอกละคือในหัวคือคิดไม่ออกว่ากูจะต้องทำผมอะไร ดูแบบแล้วก็ยังงงว่า เออ อีดอกทำอะไรได้อะผมอีดอก อ่ะเดี๋ยวสุดท้ายก็เสร็จเป็นแบบเนี้ย มาดูกล่องที่สามอย่าซ้ำพออีดอกขออย่าซ้ำอ่ะม่วงหลอยกันมาเลยทีเดียว โอ้ยสีแสบแสบหูแสบตากันไปเลยทีเดียวนะจ๊ะ โอ้แบวแบวอยู่อ่ะอีดอก เออ อ่ะ ก็มาแกะดูสิว่ามีอะไร โอ้เป็นแบบ feel แบบดาวแววแบวก็คือให้มาคล้ายๆกันแต่แบบรูปทรงก็จะแตกต่างกันไปอะไรเงี้ย แล้วก็ม้วนมาเป็น feel นี้ เออแบวแบวแต่พอมาจัดเรียงแล้ว เออ มันก็น่ารักอยู่มึง มันได้ความแบบเก๋ๆเออ น้องก็น่ารักแบวแบวไปหาเล่นกันนะ Candy Lock เลิศ